ไปใต้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการรายงานกันอย่างตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกาะพะงันเกาะสมุยเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีชาวต่างชาติเข้าไปอยู่เยอะมากๆค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการที่ให้คนต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคใต้ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมีทั้งน้ำทะเลมีภูเขามีน้ำตกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆการที่ต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าการที่ต่างชาติเข้ามาอยู่ตามเกาะต่างๆนี่สิคุณผู้ชมค่ะบางทีเขาไม่ได้มาท่องเที่ยวแต่เขามาทำลายเศรษฐกิจในบ้านเรา
ครับ อืม
มาทำผิดกฎหมายในบ้านเราหลายครั้งนะคะที่มีการรายงานกันไปที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นในพื้นที่เกาะไม่ว่าจะเป็นเกาะพะงันหรือว่าเกาะสมุยเองก็ตามเรื่องของการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเข้ามาก่อความเดือดร้อนรำคาญมาแย่งงานของคนไทยทำมาประกอบธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจรถเช่าอ่าอันนี้ก็มีการรายงานคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ทีนี้คุณผู้ชมค่ะทางด้านพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะท่านลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อไปลุยแก้ปัญหาในพื้นที่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องของนอมินีเรื่องของการถือครองที่ดินรวมไปถึงการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะในพื้นที่เกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยหรือว่าเกาะพะงันทีนี้ค่ะท่านมีการสั่งดำเนินคดีเด็ดขาดด้วยทั้งผู้ที่กระทำความผิดและผู้ที่สนับสนุนค่ะ
ครับ ครับ
พาคุณผู้ชมไปทางใต้นะคะที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนายบันดาลสถิรชวาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมติดตามการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีมีการถือครองที่ดินและประกอบกิจการหรือดำเนินธุรกิจแทนคนต่างด้าวโดยผิดกฎหมายนะคะหรือคดีที่มีความผิดที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศในพื้นที่เกาะพะงันและเกาะอื่นๆทางภาคใต้ด้วยค่ะ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาคแปดตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบูรณาการทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกรมที่ดินและหน่วยงานด้านความมั่นคงตรวจสอบกรณีดังกล่าวอย่างละเอียดค่ะการปฏิบัติที่ผ่านมาเกี่ยวกับการตรวจสอบความผิดของกลุ่มชาวต่างด้าวในพื้นที่เกาะสมุยและเกาะพะงันด้วย ทางด้านพลตำรวจเอกสำราญนวลมานะคะท่านกล่าวว่าการปราบปรามชาวต่างชาติที่เข้ามากระทำความผิดกฎหมายก่ออาชญากรรมสร้างความเสียหายให้กับคนไทยในประเทศไทยเป็นนโยบายที่รัฐบาลและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญโดยในกรณีนี้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการกำหนดแนวทางการดำเนินการเอาไว้ สี่ ด้านด้วยกันค่ะไปดูด้านแรกนะคะก็คือการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจร่วมในพื้นที่เพื่อตรวจสอบการถือครองที่ดินโดยนิติบุคคลต่างด้าวและการดำเนินธุรกิจที่อาจเข้าข่ายหลีกเลี่ยงกฎหมายข้อที่สองนะคะตรวจสอบเส้นทางการเงินและเอกสารประกอบธุรกิจเพื่อพิสูจน์การถือหุ้นที่แท้จริงของบริษัทที่มีชาวต่างชาติถือครองอยู่เป็นผู้ลงทุนนะคะข้อที่สามการเข้มงวดการอนุญาตให้ทำงานของคนต่างด้าวโดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับกระทรวงแรงงานเพื่อป้องกันการประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายและข้อสุดท้ายค่ะจะต้องมีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดต่อทั้งผู้กระทำความผิดและผู้ให้การสนับสนุนรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวอย่างเข้มข้นจริงจังและต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะพื้นที่ที่จังหวัดของภาคใต้ในเกาะต่างๆเองเนี่ยต้องยอมรับว่า เป็นพื้นที่ที่สวยงามแล้วบนเกาะเองเนี่ยมันก็มีสีสันต่างๆร้านค้าต่างๆนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันจะค่อนข้างคึกคักแล้วก็สวยงามทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดท่องเที่ยวนะให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยโดยเฉพาะช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นไฮซีซั่นเนี่ย
ครับ
คนเข้ามาเที่ยวกันเยอะทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยชาวต่างชาติแต่มันก็ยังมีช่อง ช่องว่างในเรื่องของการกระทำความผิดของคนต่างด้าวหรือว่าคนต่างชาติที่เข้ามาแอบแฝงตัวอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละคุณอันบางทีเนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็มาแย่งงานคนไทยทำมันจะมีอาชีพสงวนนะคะคุณผู้ชมที่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีคนต่างชาติไม่สามารถที่จะทำได้นะอย่างคนต่างด้าวอย่างอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยเขาอาจจะมาเอ่อเปิดร้านนวดทำร้านนวดอย่างเงี้ยไม่สามารถทำได้หรือบางคนมีฝีมือหน่อยไปอยู่ตามร้านตัดผมไปเป็นช่างทำผมแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยแต่ไอ้ที่หนักกว่านั้นเนี่ยมันคือเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถือครองที่ดินเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายอย่างบางทีเข้ามาทำเนี่ยนะคะเปิดธุรกิจบังหน้าแล้วข้างหลังเนี่ยอาจจะทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายก็เป็นไปได้คุณอันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางด้านของ
ครับ
รัฐบาลเองแล้วก็ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านเน้นย้ำแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะครั้งนี้จึงได้ให้ท่านพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เพื่อไปลุยแก้ปัญหาในเรื่องนี้นั่นเองล่ะค่ะ
เราดูนักท่องเที่ยวทั้งหมดแหละครับเราดูตามพฤติกรรม ไม่ได้ดูตามสัญชาติเชื้อชาติอะไรหรอกครับใครมีพฤติกรรมอย่างไรเราก็เราก็ต้องดูตามพฤติกรรมของเขา เราเน้นกันในส่วนประเด็นที่หนึ่งเราเน้นกันเรื่องการปราบปราม ปราบปรามถามว่าปราบปรามอะไรครับปราบปรามในส่วนของใครที่มากระทำความผิด เราจะดูเรื่องกฎหมาย ในประเทศเรานะครับซึ่งเขามาเขาก็ต้องรักษากฎหมายในประเทศเรา ก็ปราบปรามไม่ถ้าผิดเรื่องนอมินีก็ดำเนินการเรื่องนอมินีผิดเรื่องยาเสพติดก็ทำเรื่องยาเสพติดผิดเรื่องอาชญากรรมก็เราก็ปราบปรามเรื่องอาชญากรรมอันที่สองเราดูเรื่องการป้องกัน ป้องกันเราก็ป้องกันความปลอดภัยกับเขาด้วย ป้องกัน ของเราไปฉ้อโกงเขาด้วยในประเด็นนี้ผมพูดในภาพรวมๆทั้งประเทศนะครับในด้านความมั่นคงเราก็ดูเรื่องการป้องกันด้วย อันที่สามเราดูเรื่องการอำนวยความสะดวกเราก็ยังคงอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ เพราะฉะนั้นก็ก็บอกเลยว่าทั้งสุราษฎร์ธานีเนี่ยครับก็ การบังคับใช้กฎหมายก็จะต้องเข้มข้นขึ้นรวมถึงทุกจังหวัดผมก็เน้นไปที่ตม.ทุกจังหวัดด้วย แล้วก็ตม.ทุกจังหวัดเนี่ยให้ให้ดูสัญลักษณ์ให้ดูทรายว่านักท่องเที่ยวจังหวัดไหนจะมีปัญหาก็นำเรียนท่านผู้ว่าอาจจะตั้งศูนย์อย่างเงี้ยกันทุกจังหวัด